สวัสดีครับ พบกับเชฟกะโหลกกะลาเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูสุกี้สุกี้รวมมิตรนะครับ สูตรมั่วเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตอนเที่ยงหิวแล้วนะครับ หิวแล้วก็ต้องหาอะไรกินนะครับ ก็ดูแล้วก็ช่วยกัน กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าด่าบ้านนะครับ ผมทำตามความเข้าใจของผมนะครับ อย่างที่บอกผม ก็เชฟกะโหลกกะลาสมชื่อนะครับผมโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ My friend, is can you turn off the hey, turn on the hood please? โอเคนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตั้งหม้อครับ ตั้งหม้อแล้วก็เปิดไฟ My friend, do you wanna see? It's super easy. You taste before? คุณเคยกินไหม You know this one? No? Why not? Okay. First one อย่างแรกนะครับรากผักชีนะครับ กระเทียมกระเทียมใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ปล่อยให้น้ำเดือดจัดๆเลยนะครับผม เพราะว่าแครอทจะได้สุกนะครับ สาเหตุที่ใส่แครอทไปก่อนเพราะว่าเพื่อให้แครอทสุกเร็วนะครับ อันนี้เป็นผงชูรสของจีนนะครับ ผงชูรสของจีน เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ โอเคใส่ลงไปนิดนึงเพื่อความนัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคนอไก่นะครับ ถุงมือมีนะครับ แต่ไม่ใส่นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่แคปชั่นนะครับ ต่อไปก็จะเป็น วันนี้ผมจะใส่เป็นเขาเรียกอะไรนะเหมือนลูกชิ้นปลา เหมือนเต้าหู้ปลาอะไรสักอย่างนะครับใส่ลงไปครับ ทุกอย่างล้างก่อนนะครับ ล้างดีแล้วนะครับผมสาเหตุที่ผมใส่แว่นนะครับ เพราะผมจะได้ดูหล่อขึ้น แล้วก็ถ้ามีอะไรเดือดๆจะได้ไม่กระเด็นใส่หน้าผม โอเค หลังจากที่ใส่ไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น นะครับ ผักนะครับ ผักก็รวมๆใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปได้เลยแล้วแต่ชอบ หลักๆก็ต้องมีผักบุ้งนะครับ สำหรับสุกี้นะผักบุ้งแล้วก็แครอทนะครับ ส่วนน้ำจิ้มนะครับ ผมซื้อมาจากบิ๊กซีเมื่อกี้นะครับยี่ห้ออะไรนะ เดี๋ยวนะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับซื้อมาผิดด้วยโอ้โหสมชื่อสมชื่อเชฟกะโหลกกะลาเลยจะทำสุกี้แต่ซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดมานะครับไม่เป็นไรนะครับแก้ได้ง่ายมากนะครับ ด้วย น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็ งานะครับ แล้วก็ ซอสพริกนะครับ วิธีการทำมันจะไม่ยากอะไรหรอกครับใส่ลงไปเลยครับ เพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย ก็คล้ายๆกับ น้ำจิ้มสุกี้อยู่แล้วครับ แค่เพิ่มซอสพริกนะครับ แล้วก็งาลงไปแค่นั้นเองนะครับ งาจะคั่วไม่คั่วแล้วแต่ชอบนะครับ ไหนๆก็ใส่ไปแล้วใส่หมดเลย นะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับอร่อยอยู่แล้วนะครับ ผมมั่นใจว่าอร่อยอยู่แล้วเพราะ ผมมี เอ็ม เอส จี นะครับหรือว่าอายิโนโมโตะนะครับใส่ไปเลยครับใส่เยอะอร่อยเยอะนะครับ เอาสามช้อนพอนะครับ ตบด้วยเกลือนิดนึงนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ นี่ครับ ผมทำแต่ผมไม่กิน กินครับ พูดเล่นกินครับผม เดี๋ยวนะ หลังจากที่ ได้ตรงนี้ไปแล้วนะครับก็จะเป็นไข่นะครับไข่ที่ตีเหมือนไข่เจียวนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็คนนะครับ สูตรใครก็สูตรใครนะครับสูตรผมเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นไงครับ ดูดีมีสกุลนะครับ ไม่ใช่สถุนนะ โอเคหลังจากนั้นนะครับ ชิมนะครับผม ชิมดูว่าผงชูรสเราออกฤทธิ์หรือยังนะครับ อร่อยมาก ถ้าไม่อร่อยใช่ไหมครับ อีกหนึ่งช้อนนะครับ ใส่ทั้งผงชูรสไทยผงชูรสจีนไปเลยนะครับ แน่นอนนะครับอร่อยแน่ และสุดท้ายท้ายสุดนะครับ วุ้นเส้นที่ใส่ทีหลังเพราะว่าถ้าใส่เลยมันจะเละนะครับ แล้วก็ ปิดไฟ ปิดตัวจมูกนะครับ ปิดแอร์แอร์เปิดไว้นะครับรอเล่นนะครับ โอเคนะครับ ดูชัดๆด้วยมันลึกๆนี่ครับ ใครชอบใส่ไก่ใส่ซีฟู้ดใส่อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับแต่ผม ไม่ค่อยมีตังค์ครับช่วงนี้เอาแค่นี้นะครับขอบคุณครับผมฝาก กดติดตาม เชฟกะโหลกกะลาอย่างผมด้วยขอบคุณครับ